เปิดง่ายปิดสนิทจุดแก๊สได้ในตัว คว่ำกระป๋องแบบนี้ได้ ตั้งได้ เปลวไฟยังอยู่เท่าเดิม เคยเจอไหมซื้อหัวพ่นแก๊สแบบนี้มาแล้ววาล์วมันไม่ค่อยเสถียร ตัวเก่าแบบนี้ รุ่นเดิมๆใครใช้เป็นรุ่นพลาสติกแบบนี้นะ เจอหัวพลาสติกแบบนี้นะโยนทิ้งไปได้เลยนะต้องรุ่นนี้ ดูวาล์วของเขาซะก่อน ตัวนี้วาล์วเสถียร ตัววาล์วของเขาเนี่ยมันละเอียดมาก มีตำแหน่งบอกเรียบร้อย บวกลบ บวกก็คือเปิด เปิดง่ายปิดสนิท เปิดสูตรแบบนี้ได้ เวลาปิดปิดสนิท นะ แล้วรุ่นนี้ยังสามารถ จุดแก๊สได้ในตัว นี่ วาล์วปิดสนิทมากเห็นไหม จุดแก๊สได้ปุ๊บในตัว ไม่ต้องใช้ตัวไฟแช็กล่อที่หัว หัวพ่นอีกต่อไป นอกจากวาล์วของเขาดีแล้วเนี่ย ยังสามารถคว่ำกระป๋องในการใช้งานได้ เห็นไหมนี่แบบนี้ ถ้าเราคว่ำแบบนี้เนี่ย ถ้าเป็นวาล์วทั่วๆไปเนี่ยวาล์วแบบนี้เนี่ยอ่า ตัวแก๊สมันจะกระจาย จะกระจายเป็นไฟเหลืองๆนะสำหรับตัวนี้ไม่มีปัญหาสามารถคว่ำถังได้ นอนใช้งานได้นะคว่ำกระป๋องแบบนี้ได้ นี่คว่ำกระป๋องได้ ตั้งได้ เปลวไฟยังอยู่เท่าเดิม นะปรับเปลวไฟได้ละเอียด อย่าลืมว่าตัวนี้วาล์วเขาละเอียดมาก